สวัสดีค่ะ วันนี้สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่นะคะ แล้วก็วันนี้เรามาปฏิบัติหน้าที่กันนะคะ
อาบแดดด้วย
อืม
แสงจะที่แบบดีมากเลยฮะ
อืม
แต่ถ้าเกิดใครได้เห็นแบบว่าด้านหลังไปแม่งร้อนมาก
ร้อนมากเสื้อหนาวมา
อากาศมันเย็นแต่แดดมันส่องหน้า
อืมแต่มองหน้านะคะ ตอนนี้เนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยอุณหภูมิก็น่าจะแบบสักประมาณ
เจ็ดโมงครึ่งอุณหภูมิ
อืม
นี่ไงดูนาฬิกา เวลาวัดอุณหภูมิเขาดูตรงนี้
อุณหภูมิ ดูไงอะ
นี่ไงเจ็ดโมงครึ่ง อีกสิบห้านาทีเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยอุณหภูมิ
แล้ว ไม่เกี่ยว
อ่า
อุณหภูมิน่าจะสักประมาณยี่สิบ ยี่สิบต้นๆได้ อากาศหนาวมาก
โหยี่สิบต้นๆนี่กำลังเพิ่งเรียนจบเลยกำลังเหนื่อยเลย
อืม อืม อากาศหนาวมากนะคะ แล้วก็ เอ่อวันนี้มีการแข่งขันสำหรับ สามสิบเอ็ด ขา Honda สามสิบเอ็ด ขา จะมีน้องๆเนี่ยมาแข่งกัน วันนี้เราสองคนเนี่ยมาทำหน้าที่เป็น
เป็นพิธีกรครับ
อืม แต่ว่าเหมือนหลักๆมามาทำหน้าที่กินมากกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเมนูของเราในวันนี้นะคะ ตอนช่วงเช้าแคบหมู
หมูทอดเป็นหมูทอดสองแบบด้วยเป็นหมูทอดแบบเนื้อสันกับหมูทอดแบบว่าสามชั้นนี่เป็นไงจะศึกษากรณี
หมูทอด อืม หมูย่าง
หมูย่าง
ไม่พอ ไส้อั่ว
ไส้อั่วอันนี้เขาหลอกผมว่าเขาเคยลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยซึ่งไม่รู้ว่า
เออแต่จริงๆไม่ใช่
ไม่รู้หรือเปล่าว่าจริงหรือเปล่าด้วย
เป็นไทยรัฐฉบับของเชียงใหม่ <laughs> ไส้อั่ว
เออนั่นแหละ ครับ
แล้วก็มีน้ำพริกให้กินด้วยนี่
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
ส่วนนี้
ผู้หญิงกินไม่ได้ น้ำพริกหนุ่มเท่านั้น
อันนี้น้ำพริกตาแดงนะครับนี่
อุ้ยอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้
อันนี้ ทำไมครับ
เดี๋ยวตาแดง
อันนี้เป็นผู้หญิงเศร้าร้องไห้ตาแดง
<laughs> เผ็ดเลยค่ะ
ไม่เผ็ด ลองทานครับ อ๋อไม่เผ็ดหรอครับอันนี้แต่อันเนี้ยอร่อยสุดแล้วครับ
อืม
นี่คือยี่สิบบาทแล้วก็แถมนี่มาด้วย ดิ
ที่เชียงใหม่เท่านั้น
กินได้สองวันอ่ะ
อืม ดังนั้นอย่าลืมมาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยเจ้า แต่วันนี้อากาศดีมากอยากจะอวดแต่ว่า มันมีแบบแดดด้วย อากาศเย็นด้วย อากาศกำลังดีกำลังสบาย
อากาศแบบนี้แหละครับที่จะทำให้หน้าแดงแต่ว่าตัวหนาว
อืม ไม่หน้าดำ หน้าดำแต่ตัวหนาว
หน้าดำเออหน้าดำตัวหนาว
เออ หน้าดำตัวหนาวนั่นเองนะคะ ก็มาอวดกันก่อนละกัน โดยเฉพาะอาหารการกิน มีความสุขที่เชียงใหม่นะคะ จะมาเมาส์กันใหม่ บ๊ายบาย